สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีทั้ง
Wakesurf
ขอโทษค่ะ หนูจะ
เอาใหม่
เครื่องมันติดไปแล้วอะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
รู้ยังว่าอาชีพอะไรที่มาเบลเป็นไม่ได้
ติดตามชมรายการของพวกเราได้อีกวันข้างหน้า
พร้อมชวนพิมมา PiXXiE นั่งแท่นนางเอก เอ็ม วี นะคะ เย้
แบบใหม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสอนหนูหน่อ
สอนหนูหน่อยอี
ย
พี นี้นะคะก็พลิกล็อกจากครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วเป็นแบบว่าผจญภัย
เป็นบอยๆ รอบนี้เรามาต้องเป็นคนเรียบร้อยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาเป็นนักข่าวช่อง
ใช่ฮะ วัน
วันชื่อรายการอะไรทุกคนต้องไปรอติดตามดูว่ารายการอ่านข่าวของพวกเราเนี่ยมันจะชื่อว่าอะไร
วัน จริงแล้วเมื่อกี้มีพี่ๆก่อนถ่ายบอกว่า PiXXiE ไปอยู่ตรงไหน หนูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ครั้งที่แล้วไป wakesurf
คือ กระโดดเกินอ่ะ อันเนี้ย
คือครั้งนี้มาประกาศข่าวเลยรู้ แค่พูดใน YouTube ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเดี๋ยวรอดูนะคะว่าบรรยากาศที่พวกเราจะได้มาฝึกการอ่านข่าวครั้งแรกจะเป็นยังไงค่ะทุก
ยังไม่รู้เรื่องเลย โอเคค่ะ
ใช่ครับ
คน
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ PiXXiE ครับ
ใช่
ครับ
สวัสดี
พี่ออฟ
ค่ะ
ผม
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ เดี๋ยววันนี้ก็พี่จะพาน้องๆมาดูว่าการที่จะมาอ่านข่าวเนี่ยเราต้องทำกันยังไงเนาะอันนี้คือฝ่ายข่าวของช่องวันนะครับ
โอเคค่ะ
อืม
สำนักข่าววันนิวส์ก็มีข่าวช่องวันมี จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็มีวันบันเทิงที่เป็นบันเทิง
อ๋อ
นะครับ อันนี้จะเป็นชั้นที่พี่ๆทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเขาจะมาเตรียมตัวเตรียมข่าวกัน
ค่ะ
นะตัดตรงตัดต่ออะไรเนี่ยกราฟิกก็จะอยู่ชั้นนี้หมดเลย เดี๋ยวพาดูแล้วกันว่า
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ก่อนที่เราจะไปอ่านข่าวเนี่ยมันต้องยังไง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคมาทางนี้ครับพี่มาเตรียมข่าวใช่ไหมครับเราก็จะขึ้นมาที่ชั้นนี้ก่อน
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็จะมาดูซิว่าวันนี้เราจะมีข่าวอะไรบ้างนะครับแต่ที่นี่เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยพี่ๆที่เขากำลังเตรียมตัว
สวัสดีค่ะ
ทำข่าวกันอยู่ตอนนี้เขา
ทุกคนดูทำงาน
ใช่ตอนนี้เขาก็เตรียมข่าวเย็นกันอยู่เพราะช่วงนี้ก็คือข่าวเย็นกำลัง
อ่า
on air อยู่
ตอนนี้ทุกคนกำลัง <laughs> สวัสดีค่ะ
อยากเข้ากล้องไหมครับอยากนี่ น้องๆน้องๆ PiXXiE มาลองอ่านข่าววันนี้
สวัสดีค่ะสู้ๆนะคะพี่พี่
เออแต่ว่าของ
เอ้ยหนูตื่นเต้นอ่ะ
อุ้ย
แต่ของของผู้ประกาศเนี่ยก็จะอยู่เนี่ยโซนนี้
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็มีพี่นิฟกับน้องถิงกำลังคุยงานกันอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
ะ
ะ
นิฟสวัสดีครับพี่ทำอะไรอยู่ครับพี่นิฟ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็กำลังมาเลือกภาพในรอยเตอร์แบบเอาไปใช้เออเป็นแบบข่าวต่างประเทศอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็จะมาเลือกภาพได้ว่าเราอยากได้ภาพไหนประกอบเรื่องที่เราจะเล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องมานั่งดูโอ๊ยจริงจัง
ค่ะ อ๋อ
จริงจังจริงจังจริงจัง
หนูอยากรู้ว่าสมมติว่าถ้าเราเอานำข่าวต่างประเทศมาพูดอะค่ะ แล้วเราไปเอารูปของเขามานี่เราจะติดลิขสิทธิ์ไหมคะ
ค่ะ เราใช้ของสำนักข่าวที่เราซื้อลิขสิทธิ์ของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีให้เราเข้าไปได้มาเลือกว่าใช่
อ๋อ ให้เลือกภาพได้
แต่ก็จะใช้ได้เฉพาะที่ที่เขา
เราก็มาเลือก
ที่อยู่ในเว็บ
มีเนาะที่เราซื้อไว้
ถูกต้อง
โอเคค่ะ
อ่าสู้ๆนะค
ค่ะ
สู้ๆค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ะ
อุตส่าห์แวะมาถึงนี่
นี่แหละ
พวกหนูอยากรู้ว่าแบบว่ารูทีนในการมาอ่านข่าวของพี่ฮอปเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าตั้งแต่
ครับ
ตื่นกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มวัน
คือพี่อ่านข่าวเที่ยงซึ่งข่าวเที่ยงของช่องวันเนี่ยจะเข้าประมาณ สิบเอ็ดโมงเขาจะมีประชุมก่อนครับตอน แปดโมงเช้าแต่ด้วยความที่ตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยเขาก็อารุ่มอร่วยว่าเราสามารถประชุมออนไลน์ได้
ค่ะ
ก็เข้าไปฟังในซูมในออนไลน์อย่างเงี้ยครับพอประชุมเสร็จใช่ไหมครับอันนี้ส่วนตัวเนาะพี่ก็จะทำการบ้านเองด้วยการไปดูช่องอื่น
อืม
ไปดูช่องสามไปดู
อืม
พี พี ที วี อมรินทร์ไทยรัฐช่องเจ็ดช่องอื่นๆว่าเออเขามีเล่นข่าวอะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
หรือบางทีข่าวเดียวกันนี่แหละที่เรารู้อยู่แล้วว่าใน rundown เรามีใช่ไหมครับเราก็ไปดูช่องอื่นว่าเขามีอย่างอื่น
อืม
ที่เราสามารถเก็บมาเป็นคลังไว้ก่อน
อืม
แล้วพอถึงเวลา สิบเอ็ดโมงที่เราอ่านเราก็จะได้มีมากกว่าในสคริปต์ของเรานึกออกไหมฮะ
อ่า
เราก็เก็บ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 
เรามาเสิร์ฟ
ถูกต้องครับแล้วระหว่างขับรถมาเนี่ยหาอะไรฟังไปที่เป็นข่าวเพื่อที่จะแบบรู้ให้ได้มากที่สุดอะใช้คำนี้แล้วกันก่อนที่จะมาถึงตึกประมาณสักสิบโมงพอสิบโมงปุ๊บเนี่ยก็ไปแต่งหน้าทำผมแต่งตัวแล้วก็สคริปต์มาเมื่อไหร่ก็นั่นแหละฮะเริ่มอ่าน
ค่ะ
เริ่ม
ตอนนั้น
มีวันหยุดไหมคะแบบผู้ประกาศข่าวหนูเห็นแบบทุกวันในจออะไรเงี้ย
พี่นิดผู้ประกาศประกาศข่าวมีวันหยุดไหมจ๊ะ
ไม่เคยมีค่ะ
โอ้
ไม่มีไม่มีไม่มีวันหยุดครับแต่แต่ว่าแล้วแต่คิวตัวพี่เนี่ยเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราทำเจ็ดวันแต่ปีนี้ปีนี้ก็ได้หยุดวันหนึ่งคือวันอาทิตย์
ค่ะ
อ่
ค่ะ
ก็เหลือหกวัน
า
โอเคค่ะ
ใช่ครับก็ดีขึ้นนิดนึง
<laughs>
ใช่ครับ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะใช่จริงๆเพราะ
ขอบคุณครับ
เออสู้ๆ
ว่าแบบ
สู้ๆอีกแล้ว
ค่ะ
เออ
เราเห็นทุกวันนะแล้ว
สู้ๆ
แบบว่าวันหยุดวันนักขัตฤกษ์วันพระวันมาฆบูชา
เรา ใช่
ก็ต้องมา
มีมีข่าวอยู่ตลอดเวลามีผู้ประกาศข่าวตลอด
ใช่บางทีเราบางทีเขาหยุดกันแหละเราลืมด้วยซ้ำว่าเอ้าทำไมวันนี้รถโล่งๆอ๋อวันหยุด
อ่
อ่
เพราะเราเพราะเราไม่ห
า
า
ยุดไงนี่ถูกไหม
เพราะเราทำงานทุกวันอ่ะ
เราทำทุกวันบางทีเราก็จำไม่ได้
พอ พอมาแบบได้ฟังอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นผู้ประกาศข่าวต้องมีวินัยแล้วก็แบบเหมือนต้องทำงานเยอะ
ต้องตามใช่
อืม
แบบทุกวัน
จริงจริง
แล้วก็ประชุมทุกวันอะไรเงี้ยเราต้องทำเคลียร์สมองให้โล่งตลอดเวลา
ใช่ครับ
จริงเพราะ
อะไรเงี้ย
ถูก
มันไม่ใช่เหมือนแค่แบบว่ามาเข้างานแล้วก็ออกจากงานแล้วก็มันมันต้อง
ออก
อืม
หาความรู้ตลอดเวลา
ใช่
ใช่ครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
เก่งมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs>
ก่อนจะไปสตูดิโออ่านข่าวกันจริงๆ
ครับ
พาไปทัวร์ฝ่ายข่าวบันเทิงของช่องวันหน่อยนะฮะวันบันเทิงนะฮะอ่ะเดี๋ยว
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ตามมาทางนี้ครับ
อุ๊ยหนูดูบ่อยนะเนี่ยอันเนี้ย
เออวันบันเทิงนะ
วันบันเทิง
ใช่ค่ะ
มาฮะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นพี่ๆก็นั่งทำงานกันอยู่นะครับอันนี้คือฝ่ายข่าวเย็นนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะอยู่กันแน่นหน่อยเพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายกำลัง on air ข่าวเย็นโอ้ยขยันกันมากอ่ะโอ้มือ
สู้ๆค่ะ
พี่เขามืออย่างเงี้ยอ่ะ
เออ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะสู้ๆนะคะพี่
นี่ เออนี่ฮะส่วนตรงนี้วันบันเทิง
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ๆฝ่ายบันเทิงของช่องวันนะคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ทั้งหน้าจอแล้วก็ออนไลน์เนาะ
ะ สวัสดีค่ะ
ฝาก PiXXiE ด้วยนะคะพี่พี่
จันตูเต้นติดฝนโชว์สักท่อน
อ่าขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่พาทัวร์ที่ฝ่ายข่าวของช่องวันไปแล้วสำนักข่าววันนิวส์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปลองอ่านข่าวกันจริงๆที่สตูดิโอช่องวันสู่ด้านหลังนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เฮีย เขาต้องจำได้เหรอหรือไงอะไม่คือจำอะมันไม่ได้ยากแต่พูดออกไปให้มัน
เรียงข่าว
เออให้มัน
เรียงข่าว
ให้มันเรียงให้มันแบบว่าเข้าใจได้ยากกว่า
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่าพี่
แล้วถ้าลืมทำไงวะมันสดอะ ถ้าอยู่ดีๆ ถ้าอยู่ดีๆ สมองแบงค์อะเครียดแทนอะ อันนี้สดเหรอ
สดแบบพวกข่าวต้นชั่วโมง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตรังขึ้นบัญชีชายวัย หกสิบสอง ปีชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โดยห้ามออกนอกราชอาณาจักรไทยหลังก่อเหตุทำร้ายร่างกายหญิงไทยในห้างจนบาดเจ็บสาหัส
อุ้ยเก่งมากเลยค่ะ เขาน่าจะตื่นเต้นอ่ะ เก่งอ่ะ
ถึงคราวของเราละ
เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูน้อง
นี่คือสตูดิโอของสำนักข่าววันนิวส์นะครับ
ครับ
ของช่องวัน สามสิบเอ็ด จริงๆ ทุกรายการเนี่ยก็จะใช้ชั้นนี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าเราจะหมุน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 ไปแล้วแต่มุม ทีนี้อย่างเซตนี้เนี่ยที่พี่ๆเขาได้เซตมาให้เราเนี่ยถ้าเอาตามของช่องวันก็จะเป็นเซตของข่าวเที่ยงกับข่าวเย็น ก็เดี๋ยวจะให้น้องๆได้ลองอ่านข่าวกัน
ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะประจำที่กันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
เนาะเรามีชื่อช่องของเราหรือยังฮะ
สอนหนูหน่อยนิวค่ะ ดูไม่น่าเชื่อถือสุด
เอางี้ละกันเดี๋ยวก็เหมือนกับเปิดรายการจริง ๆ เลย
ค่ะ
เวลาที่พี่ๆผู้ประกาศเนี่ยถ้าเกิดมีหลายคนเนี่ยเขาก็จะแบ่งๆกันหน่อยเนาะว่าใครจะพูดอะไร คนนี้สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ อีกคนนึงอาจจะพูดช่องทางการติดต่อการติดตาม อีกคนก็อาจจะโอเค เริ่มต้นข่าวแรกของเราวันนี้ประมาณนี้
เราติดตาม
ๆ หนูมันนั่งดูข่าวจริง ๆ เลยค่ะ เวลาฟังพี่พูด
อันนี้อันนี้คือคือเวลาเวลาเราทำงานกันก็จะประมาณนี้ เราตกลงกันก่อนไหมว่าใครจะทำหน้าที่อะไรในการเข้ารายการ
ได้
สมมติเข้ารายการข่าว ดูเกรงกว่าตอนไปร้องเพลงกันอีกอะ สมมติเข้ารายการนะครับทุกคนครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีท่าน
ยินดีท่านผู้ชมต้อนรับ ไม่เป็นไร
ยากจัง
ไม่เป็นไร อันนี้ไม่สดเราเทคใหม่ได้
โอเค โอเค
อ่ะโอเคห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสอนหนูหน่อยนิวส์ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถรับชมอ่ารายการสอนหนูหน่อยนิวส์ได้นะคะ บนช่อง YouTube อารีย์สัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในช่อง YouTube นี้นะคะ ก็จะมีอีกหลาย ๆ รายการให้ได้เลือกรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง สาม คนมีเรื่องราวข่าวสารมาให้ให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนอะ มาเบลลูกพี่ได้ยินเสียงหัวเราะของลูกแล้ว พี่ปลื้มปริ่มมาก เราเราเราไม่หมุนตัวนะ เราไม่หมุนตัวเราจะนั่งนิ่งๆเออเราจะนั่งนิ่งๆนะครับเออน้องพิมพูดแบบเต็มปากเต็มเสียงเนาะ
โอเค โอเคค่ะ
เราแบบชัดถ้อยชัดคำนะ
โอเคค่ะ
โอเค อีกทีนึงนะครับ ให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ถือว่าลองลองดู ลองดู
ผม
อ่ะห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสอนหนูหน่อยนิวส์ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามรายการสอนหนูหน่อยนิวส์ได้นะคะ บนช่อง YouTube อารีย์สัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ในช่อง YouTube นี้นะคะ ก็จะมีอีกหลาย ๆ รายการให้ท่านผู้ชมได้เลือกรับชมกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง สาม คนนะคะ มีเรื่องราวข่าวสารมากมายให้ทุกคนได้ชมกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วเราจะมาเริ่มที่ข่าวแรกเลยนะคะ Ice Palace ปล่อยซิงเกิลมีแค่เธอก็พอ พร้อมชวนพิมมา PiXXiE นั่งแท่นนางเอก เอ็ม วี นะคะ เย้
แบบใหม่ มีการหันมาเย่กันด้วย โอเค
โอเคค่ะ
เอาเข้าเนื้อข่าวสมมติภาพตอนนี้ภาพมาแล้ว
หลังจากเปิดตัวเพลงแรกงอนตลอดนะคะ จนเกิดไวรัลมีแฟนๆ เต้นและร่วม challenge มากมายเลยนะคะ ส่งให้เพลงนี้ฮอตฮิตติดลมบนอย่างรวดเร็ว ล่าสุดศิลปิน Ice Paris นะคะ ในนาม Ice Paris Entertainment พร้อมปล่อยซิงเกิลที่ สอง ในเพลงมีแค่เธอก็พอ โดยใน part ของมิวสิกวิดีโอเนี่ย แฟนๆ ต่างพากันเซอร์ไพรส์เพราะมีพิมมาจากวง PiXXiE มาเป็นนางเอก เอ็ม วี Ice เองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบเพลงนี้เหมือนกันครับ ขอฝากเพลงมีแค่เธอก็พอไว้ใน list ของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
พอจบคนแรกใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เราคงไม่ตบมือรับกันเนาะ
เอาเหรอคะโอเคค่ะ
เวลาเราอ่านข่าวจริงๆเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เออสมมติพอจบน้องมาเบลใช่ไหมครับใครใครคนที่สองครับ
ค่ะ
อ่ะ
หนูค่ะ
หนูก็อาจจะรับข่าวเมื่อสักครู่มาหน่อยว่า โอ้ยนี่อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ นางเอก เอ็ม วี สวยมากเลยอะไรก็ว่าไป
โอเคค่ะอืม
แล้วเราก็เข้าข่าวที่สองเอามาเบลทิ้งท้ายให้หน่อย
ไว้ ไว้ใน playlist ของทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ๋อ ก็เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม วี ที่น่าติดตามมากๆนะคะ
อ่า
เพราะว่าเพลงก็ดีนางเอกก็สวย
นางเอกเอ็มวี ก็สวยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่น่าติดตาม
<laughs> อ่ะอ่ะต่อต่อต่อ
ค่ะ แล้วก็มาถึงข่าวต่อไปนะคะก็คือ อาร์ โอ วี เนี่ย ดึงมาเบล PiXXiE นะคะ ร่วมงาน skin ใหม่ Petal of Dream Kila ค่ะ ก็งานนี้นะคะ อาร์ โอ วี เนี่ย เป็นเกมตีป้อมบนมือถือ เป็นเกมที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังนะคะ มีการแข่งขันในระดับ e-sport ในไทย ทางนี้เนี่ย ในส่วนของตัวเกมนั้น นอกจากฮีโร่ที่ผู้เล่นจะสามารถหยิบมาใช้งานได้แล้วเนี่ย ยังมีในส่วนของ skin ที่จะช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวละครของผู้เล่นอีกด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางตัวเกมก็ได้ออกมาประกาศดึงมาเบล สุชาดาสอนพันธ์ แห่งวง PiXXiE เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมใน skin Petal of Dream Kila และมีการแจก skin ดังกล่าวแบบฟรีๆ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ
อ่าน่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกม
ครับ
อาร์ โอวี
อือฮะ
เนี่ยพลาดไม่ได้เลย
อืม ครับ
ค่ะมาถึงข่าวต่อไปนะคะ นนทนนท์ฉลองเกิดนนทนนท์ Birthday Sport Party พาแฟนคลับแข่งกีฬาสีค่ะ นักร้องหนุ่มนนทนนท์ศิลปินจากค่าย Love East นะคะ จัดกิจกรรมนนทนนท์ Birthday Sport Party นะคะ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Lifestyle งามวงวานนะคะ ซึ่งเปิดโอกาสให้แฟนๆ ของหนุ่มนนทนนท์เนี่ยได้ร่วมฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี ในวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ครับ
ในรูปแบบของการแข่งกีฬาสีด้วย ภายในงานเนี่ยจะมีการแต่งกายขบวนพาเหรด การตกแต่งสแตนเชียร์แต่ละสีรวมไปถึงเชียร์ลีดเดอร์ที่ซ้อมกันมาอย่างพร้อมเพรียงนะคะ และกองเชียร์จำนวนมากนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของศิลปินหนุ่ม และยังมีศิลปินชื่อดังเข้าร่วมงานอีกเป็นจำนวนมากค่ะ เช่น วง Slap Kiss Peace The thirty-eight Years Ago นะคะ ต้นธนสิทธิ์และคุณโอ๊ตปราโมทนั่นเองค่ะ
ครับอ่ะสมมุติว่าเราอ่านกันจบแล้ว ถ้าจบรายการเราก็ต้องปิดรายการด้วย
อ๋อ
เนาะว่าอ่ะวันนี้หมดเวลาของรายการชื่อนี้นี่นี้มาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป พวกเราสามคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใครปิดดีครับ
อิงโกะ
พูดว่าอะไรนะคะ
แบบแบบเมื่อกี้ครับอ่ะสมมติสมมติว่าพิมพ์มาอ่านข่าวสุดท้ายใช่ไหมครับ
อ่ะก็หมดเวลาแล้วค่ะ
พิมพ์มาอ่านจบแล้วปุ๊บ และนี่คือทั้งหมดของรายการสอนหนูหน่อยนิวส์ในวันนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามพวกเรากันอีกนะคะอ่ะโอเค สมมติ ห้า สี่ สาม สอง
ต้นธนสิทธิ์และคุณโอ๊ตปราโมทนั่นเองค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสอนหนูหน่อยนิวส์ของพวกเราในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของพวกเราได้อีกวันข้างหน้า
วันข้างหน้านะคะ
สมมุติยังไม่รู้ว่ามันจะมีเมื่อไหร่ก็โอกาสต่อไปก็ได้ลูก
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
วันข้างหน้า
นี่นะคะก็คือทั้งหมดของรายการสอนหนูหน่อยนิวส์ของพวกเราในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้อีกในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เย้
โอ้
จบลงไปแล้ว
ยากอ่ะ
เราไปร้องเพลงกันเถอะค่ะทุกคน
<laughs> อย่าเพิ่งท้อ แบบทดสอบต่อไปนะครับจะเป็นว่าเหมือนกับเราเนี่ยคุยข่าวกันเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอมันมีของแต่ละคนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันมีท่อนหัวเนาะท่อนโปรยเนี่ยก็ต้องมีใครสักคนที่อาจจะเป็นคนโปรยนำเข้าข่าวนี้ก่อน
โอเคค่ะ
แล้วตัวอย่างสมมติอิงโกะอาจจะเข้ามาบอกว่า แต่ข่าวต่อไปนี้นะคะ เราขออนุญาตช่วยกันเล่าเลยจริง ๆ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรงของพวกเราทั้งสามคนอ่ะแบ่งกันครับ
เหตุการณ์ให้น้องให้น้องพูดหัวแล้วเดี๋ยวฉันเฝ้านี้แล้ว
ได้
แหมโบยเลยนะ
ก็พิมพ์
ให้น้องพูดหัว
ก็เมื่อกี้ไง
ได้เลย
<laughs> เอาตามที่พี่
ก็ยกตัวอย่าง
ได้เลย
ยกตัวอย่างเลยเหรอ
ได้
อ่ะได้ได้ได้อ่ะเริ่มเนาะห้าสี่สามสอง
เริ่มค่ะ ค่ะและข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นข่าวที่พวกเราทั้ง สาม คนเนี่ยได้ไปผจญภัยด้วยกันมานะคะ ก็คือสามสาว PiXXiE เนี่ยเปิดประสบการณ์เล่น wakesurf ครั้งแรกพร้อมกันนะคะ แล้วก็มีคนนึงนะคะเขาแบบว่ามีความกลัวหรือว่าอยากเล่นมาก แต่ว่าเขาแบบว่าหัวขมำกลางบึงค่ะ แล้วก็เขาเผยความในใจว่าเฮ้ยฉันกลัว
อ่า
กลัวกลัวปลาฉลามที่อยู่ในบึงนี้
กลัวอะไร เฮ้ย
จะเป็นใครก็รอไปรับชมกันค่ะ
อ่า
จากเหตุการณ์ที่สามสาวสมาชิก PiXXiE นะคะ ประกอบด้วยพิมมา อิงโกะ แล้วก็มาเบลนะคะ ได้ไปเล่นกิจกรรม Work Work Work
Work safe
Work safe
จากเหตุการณ์ที่สามสาวสมาชิกวง PiXXiE นะคะ ประกอบด้วยพิมมา อิงโกะ และมาเบลนะคะ ได้ไปเล่นกิจกรรม
Wakesurf
ขอโทษค่ะ หนูจะ เอาใหม่
โอเคห้าสี่สามสอง
จาก
เครื่องมันติดไปแล้วอะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
รู้ยังว่าอาชีพอะไรที่มาเบลเป็นไม่ได้
<laughs>
เส้นตื้นเกิน
หนึ่งสองสามจากเหตุการณ์ที่สามสาวสมาชิกวง PiXXiE นะคะ ประกอบด้วยพิมมา อิงโกะ และมาเบลนะคะ ได้เล่นกิจกรรม Wake Surf นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมทางน้ำที่ต้องอาศัยคลื่นของเรือแล้วทรงตัวบนบอร์ดในการถ่ายทำรายการสอนหนูหน่อยทางช่อง YouTube อารีสัมพันธ์ค่ะ ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
และอิงโกะเนี่ยเป็นผู้เล่นคนแรกที่เริ่มต้นด้วยการล้มลงจากบอร์ดหลายครั้งจนเกือบถอดใจจริงไหมอิงโกะ
ไม่ไม่ไม่จริงค่ะ
จะจริงหรือไม่จริงอันนี้สามารถไปดูได้
อ่า
ใช่ทาง
เอออันนี้ภาพ
ใช่
ใช่
เราขึ้นอยู่เนี่ยจริงไหม
ใช
ใช่
เอ่อ
อ่าถ้าทางอาจจะดูเหมือนจริงแต่ข้างในอาจจะบอกว่าไม่จริง
ใช่นี่ไงที่เขาบอกว่าแต่ด้วยความพยายามของเธอเนี่ยทำให้เธอเล่น
<laughs>
wakesurf ได้สำเร็จในที่สุดก็เลยสร้างความกดดันให้พี่ๆสมาชิกอีกสองคนทันที
อืม อืม
แม้เจ้าตัวจะบ่นว่าเจ็บจมูกก็ตาม
อ่าแล้วเจ็บจมูกจริงไหมคะ
เจ็บจมูก
เจ็บจมูกนี่อันนี้ของจริงนะคะ
ทำไมคะ
เจ็บจมูกคืออะไรครับ
เพราะว่าเหมือนน้ำมันดันเข้าไปค่ะเวลาเวลา
อ๋อ
อืม
เราเล่นอย่างนี้แล้วแล้ว
น้ำมันโตขึ้น
มันเข้าจมูกค่ะ
อ๋อ
มันเจ็บ
มันเจ็บ
ใช่
อืม
อ่าอ่าแล้วพี่ๆอีกสองคนเกรงจริงไหมครับ
อืม
เกรงจริงค่ะ
เก่งจริงค่ะเพราะว่า
อ่าเนี่ยเหมือนร่วมรายการแล้วตอนนี้
เขาทำ เขาทำมาตรฐานไว้สูงมากค่ะ
ใช่
อ๋ออิงโกะทำมาตรฐานไว้สูง
ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
มากอ๋อ
คนต่อมานะคะพิมมาค่ะ สมาชิกคนที่สองของวงนะคะ ที่ได้ลองเล่นผู้เป็น main dance ของวงนะคะ นั้นสามารถแสดงศักยภาพได้เป็นอย่างดี
อืม
อืม
โดยเธอสามารถยืนบนบอร์ดได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย เรียกได้ว่าสร้างความประหลาดใจให้กับสมาชิกร่วมวงเลย และทีมงานทั้งหมด โดยเธอเผยว่าเคยมีประสบการณ์กับการเล่นสเก็ตบอร์ดมา
อ
จึงทำให้แบบทืรงตัวดีขึ้นอะไรอย่าง
ม
อืม
อ่ามันมันมีทักษะที่มันเกี่ยวเนื่องกันถูกไหมคะ
นี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แต่ว่าพูดไปก่อนตอนนั้น
<laughs>
โอเคค่ะ ก็ผ่านไปแล้วสองคนนะคะ
ยังไงคะคนสุดท้าย
แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายเนี่ยเป็นคิวของมาเบลนะคะ ที่ในตอนแรกเนี่ยกล่าวไว้ว่า ฉันจะเต้นเพลงเดจายูแล้วก็อยู่บนบอร์ดไปด้วย ซึ่งในครั้งแรกนะคะกลับล้มหัวขมำต้นขาชี้ฟ้าเลยค่ะ
อ่
เออ
อ่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเธอก็สามารถพลิกกลับขึ้นมายืนบนบอร์ดได้อย่างสวยงามใน
า
อ่
ท้ายที่สุดเหมือนใบห
อืม
า
น้าของเธอนะคะ เจ้าตัวเนี่ยได้แอบเผยกับทางรายการว่ากลัวปลาฉลามในบึงมาก เลย
อืม
อืม
ทำให้ไม่ได้เต้นเพลงเดจายูอย่างที่ตั้งใจไว้
อืม
เก่งมาก
งอขาลงน้ำเลยอ่ะ อะไรนะคะ
งอขาไว้เหรอ
ไม่ตอนรออ่ะ มันน่ากลัวมากอ่ะ ดูปลาฉลามเยอะ
อ๋อ บนบอร์ด
ขอแก้ข่าวว่าตอนที่พูดออกไปว่าปลาฉลามเนี่ยคือหนูพูดคำว่าดูปลาฉลามค่ะเพราะว่า
อ๋อ
อ่า
หนูว่าดูปลาฉลามเยอะแล้วบึงนั้นน่ะมันแบบเป็นบึงกว้าง
เหมือนมัน
กว้าง
ใช่ไหมคะแล้วข้างล่างมันแบบน้ำเย็นๆอะไรเงี้ยคือ
เหมือน
ครับ
กลัวปลาที่ไม่ใช่ปลาฉลามนะคะ แต่ว่าปลาที่มันตัวใหญ่แล้วฟันแหลมๆก็เลยกลัวเฉยๆค่ะ
ๆอ่า
อ๋อ ได้เปิดใจในรายการกับเราแล้วนะฮะวันนี้ว่าความในใจเธอเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
จบรายการให้พี่หน่อยครับลูก
ก็ประมาณนี้สำหรับ
เหตุการณ์
เหตุการณ์ที่แบบว่าพวกเรา PiXXiE นะคะ ได้ไปเล่น wakesurf ครั้งแรกนะคะสำหรับใครที่มาฟังข่าวอย่างเดียวอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะคะใน
อืม
YouTube ของอารีย์สัมพันธ์นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
เย้ ผู้ประกาศมือใหม่
เย
เย้้
เราปิดรายการแล้วนะคะ สอนหนูหน่อยนิวส์ไม่
ไม่มีแล้ว
ปิดไปแล้วค่ะ อันนี้เป็น เป็นเป็นเป็น
เอ้ายกเลิกรายการนั้นไปแล้วเลยเหรอฮะ
ยกเลิกเลยค่ะ
อันนี้เป็นสอนหนูหน่อยแบบจริง ๆ แล้วค่ะ
ครับ
ครับเป็นไง
โอเควันนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสมาธิสั้นกว่าที่คิด เพราะว่าโยกตัวไปโยกตัวมาแบบคิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกรงมากๆค่ะ
มันเป็นมันเป็นกลไกในการตอบสนอง
แต่
ใช่ใช่
แต่ว่าดีๆ น้องสาวของเราอ่ะ มีแววนะ
เอ
ตัวแทนตัวแทน
ครับ
อ
มีแววนะครับ
ไม่ธรรมดานะอิงโกะนะ
ไม่ธรรมดาพูดจาฉะฉานมากสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงนะคะ ว่าพวกเรา PiXXiE ควรมาเป็นผู้ประกาศข่าว หรือว่ากลับไปร้องเพลงเหมือนเดิมก็อย่าลืม
คอมเมนต์กันมานะคะ
คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะคะ หรือว่าอยากจะเห็นพวกเราทำอะไรอีก สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางช่องวันมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเรา PiXXiE ได้มาลองเป็นผู้ประกาศข่าวใช่ค่ะ
นักข่าวอืม
แล้วก็ขอบคุณพี่ออฟมากๆค่ะ ที่แบบว่ามาให้ความรู้พวกเรา PiXXiE ในวัน่
ใช
ใช่
นี้
ยินดีครับ
ก่อนก่อนที่จะลากันไปอยากให้พี่อ๊อฟพูดถึงความรู้สึกของ
เฮ้ย เริ่มแล้วอะก่อนที่จะลากันไป
มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะ
ก่อนที่จะลากันไป
เอาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
สนุกสนานมากนะครับ จริง ๆ พี่เกรงกว่าตอน อ่านข่าวจริง ๆ อีก เพราะไม่รู้ว่าน้อง ๆ จะมาแบบไหนกันบ้าง แต่ว่าคือมันยากอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้ว skill ในการอ่านข่าวหรือว่าการร้องเพลงเต้นมันก็คนละแบบกันเนาะ
ค่ะ
เออเบื้องต้นถือว่าโอเคครับ ผ่านไม่มีปัญหาอะไร
เย
ขอบคุณค่
แต่มาแย่
้
ะ
อย่าอย่าอย่ามาแย่งงานพี่ก็พอ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด
กด subscribe แล้ว
กด subscribe
subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่างๆจากพวกเรานะคะ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะพี่ออฟบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ